ช็อตนี้ก็แรงบันดาลใจ ช็อตนี้ก็ใช่ ช็อตนี้ก็ยิ่งใช่ Inception เป็นหนึ่งในสุดยอดภาพยนตร์ตลอดกาลของคริสโตเฟอร์โนแลนครับ แต่รู้หรือไม่ครับว่าหนังเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากแอนิเมชันไซไฟขึ้นหิ้งอย่างแปปริก้าผลงานของคอนซาโตชิหนึ่งในผู้กำกับแอนิเมชันที่หลายคนรักครับ ไม่ว่าจะเป็น Perfect Blue Millennium Actress และ Tokyo Godfather อย่างไรก็ตามครับ หากมองให้ดีเนี่ยตัวหนังทั้งสองเรื่องมีคอนเซปต์เดียวกันครับ นั่นคือการเข้าไปในฝัน แต่ถ้ามองกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าทั้งสองคนต่างก็มีแรงบันดาลใจ ความลุ่มหลงในภาพยนตร์ และอิทธิพลที่แตกต่างกันในการทำหนังของพวกเขา แม้แต่ตัวของแอนิเมชันอย่างแปปริก้าก็ยังถูกมองว่าได้รับอิทธิพลมาจาก eXistenZ ในปี 1999 ครับ แม้ว่าแปปริก้าจะอิงเรื่องราวมาจากนิยายที่ตีพิมพ์ในช่วงปี 1993 ก็ตาม ถ้าชอบคอนเทนต์แบบเจาะลึกแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องคอหนัง มีรอเรือการันต์หลังคำว่าคอ